สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงบ่ายๆ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวหมีอยู่หน้าบ้านยายลุนพี่น้องจ๋า เป็นบ้านของพี่สาวนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่บ่าวหมีถ่ายให้เบิ่งเนาะ ความจริงนะมันเป็นหมู่บ้านเดียวกันกับบ้านบ่าวหมี แต่ว่าบ้านบ่าวหมีที่อยู่ปัจจุบันซุมื้อนี้ก็ย้ายออกไปจากบ้านนี่ บ้านกกบ้านเข้าที่บ่าวหมีเกิดก็สิอยู่นี่แหละ เฮือนหลังเก่าก็สิอยู่ในนี่ แต่พอดีอันย้ายออกไปอยู่นาก็เลยไปอยู่พุ้น ก็ยังขึ้นชื่อกับบ้านนี่คือเก่า เป็นบ้านที่ปลูกย้ายไปตามข้างทางใหญ่ประมาณนั้นน่ะ แต่ว่าจากอันอยู่นามาหานี่ก็ประมาณ 3 กิโลพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นบ้านพี่สาว บ้านยายลุนนั่นเอง เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง หลายคู่หลายคนก็ถามหาว่า ยายลุนไปไสซุมื้อนี้คือบ่เห็นมากินน้ำกินนั่นกินนี่ เพิ่นแล้วข้าวแล้วเพิ่นมานอนบ้านพี่น้อง เพิ่นก็มีธุรกิจของเพิ่นอยู่ มีเวียกเฮ็ดมีงานทำอยู่ นี่ มาเพราะว่าคือเห็นตากข้าวอยู่บ้านเหรอ คืออยากเกี่ยวข้าวแล้วแต่เฮิงแล้ว คือยังมาตากข้าวอยู่
ข้าวห้าหกสอบเป็นที่เขาว่ามันข้าวบ่แห้งแล้วก็ออกมาตาก
เอา ข้าวตั้งแต่เกี่ยวพุ้นนะ
เออ สบายดีพี่น้อง มานางัวกับมาเลยสิมากินข้าวเต็ม
อ้าว งัวยังคือมาแต่เว็นแท้
มากินน้ำอยู่เฮือน ไปทางพุ้นลูก ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น
งัวพี่น้อง
ไปทางพุ้น ไปทางพุ้น เออ ไปทางพุ้นแล้ว
งัวก็มาแต่เว็น ตอนเช้าแล้วก็ปล่อยไปออกไปหาอยู่หากิน ค่ำแล้วก็เข้ามาบ้าน มาคอกมาหลัก อันนี้แหละพี่น้อง เป็นบ้านของพี่สาว บ้านยายลุน นี่ เพิ่นก็อยู่สองเฒ่าเพิ่นนั่นแหละ อยู่สองผัวเมีย ผัวก็ไปเฮ็ดงานลงไอ้หม่องดินบล็อก ส่วนยายลุนก็เพิ่นก็มีเวียกมีงานคือตำผ้าทอผ้านั่นเองเนาะ เฮือนเพิ่นของเพิ่น
กองลบขึ้นมา เออ กองขึ้นแล้วก็เอามาลง
นี่
ปั่นเอามือลงคุ้งหลอดมันสิยุ่ง เออ นั่นแหละ
อาชีพเพิ่นก็คืออัน เพิ่นมาเนี่ย ทอผ้า ทอผ้า ทอมือ รับจ้างเขา บ่แม่นว่าเฮ็ดเจ้าของเองดอก รับจ้าง
เออ เอาลง เอาลง ปั้นแล้วก็ห้อย ปั้นหลอด บ่ได้ไปตำมัน
อันนี้นะคือปั้นหลอด เพิ่นที่เพิ่นทอผ้าเนี่ยก็คือทอมือคือ
ตำสิ้นหมี่
สิ้นหมี่หรือว่าผ้าหมี่
แบบนี้
ผ้าย้อมครามนั่นเองพี่น้องจ๋า นี่นี่นี่ อันยะลายที่ยายลุนใส่นี่ก็สิ้นหมี่ตำ
เออ ปีแรกนี่ตำลายนี่ ปีนี้นะสิตำแบบลายช่อ อยู่ลายช่ออยู่กี่ แบบบ่แม่นลายนี้ มีลายใหม่ แบบลายนั้นลายนี้ แล้วแต่ออเดอร์มันมาเด้
คือเพิ่น เพิ่นทอตามออเดอร์ ออเดอร์ลูกค้า
เขาสั่งแบบไหนก็คือเอาแบบนั้นน่ะเด้
หม่องส่งนะเขาสั่งพี่น้อง
เออ บ่แม่น นี่ สิตำแต่แบบเก่า เขาก็มีแบบ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหลาพี่น้อง
หลา
อันปั้นหลอดอันเนี้ย ใช้หลอดเมย นี่ อันผ้าถุง อันผ้าซิ่นที่สาวร้อยใส่ก็เป็นซิ่นหมี่ ทอด้วยมือพี่น้องจ๋า
อันนี้นะบ่เฮ็ดหยังตั้งต่อตัด
แต่ว่าทางลาวนะเอิ้นว่าต่ำหูก เด้ผ้านำน้องเหมยเนี่ย อันนี้สิเป็นผ้าคลุมนั่นแหละ ผ้าลายคาม ย้อมคาม
เป็นผ้าเบี่ยงนี่
ผ้าหมี่ เขาเอิ้นผ้าหมี่ มัดหมี่เด้นี่ อันนี้คือเขาเอิ้นว่ามัดหมี่
แก้แล้ว อันนี้นะเด้นี่แก้ หากะแก้ตอกมาแล้วนี่ออกนี่
เขามัด มัด มัดแล้วไปย้อมพี่น้อง ย้อมว่าสิเอาลายใดแล้วก็ เนี่ยมัดแล้วก็ไปย้อม ย้อมแล้วก็แก้ ตากแห้งแก้
เป็นหลอด
แล้วก็มาปั้นแล้วก็สิไปทอนี่ อันนี้สิเป็นผ้า แต่ยุคนี้สมัยนี้เขาเจ้าก็ประยุกต์แล้วเนาะ เฮ็ดมาเป็นเสื้อผ้าแฟชั่น เป็นกระโปรง ตัดเป็นเสื้อผ้าก็ได้ แต่บ้านนี่แหละพี่สาวแต่ละปีเพิ่นก็ทอรับจ้างเขาเจ้า มันมีออเดอร์สั่ง บัดนี้มันมี เขาเอิ้นหยังแหละ เฒ่าแก่มีนายหน้านะ สั่งแล้วเพิ่นก็
เฒ่าแก่จ้าง
จ้าง จ้างทอผ้า หรือว่าทางลาวเขาเอิ้นว่าต่ำหูกนั่นเอง ส่งออกนอกพู้นแหละพี่น้อง
ถ้าย้อมน้ำคามมันก็สิแพง ถ้าย้อมเคมีมันก็บ่แพง
อันนี้เป็นผ้าพื้นบ้าน แต่พี่สาวเพิ่น เพิ่นเฮ็ดซุมื้อแหละ จังว่าบ่ค่อยเห็นหน้า แต่ละมื้อเพิ่นก็ทอผ้า นี่นี่นี่ เมย ไปเบิ่งดู นี่ อันนี้เพิ่นย้อมแล้ว แล้วเพิ่นก็สิเอามาตาก นี่ มันสิเป็นลายแบบนี้ เขาเจ้าคิดค้นลายออกมาซะก่อนแล้วมามัด มัดแล้วก็มาย้อม มาย้อม แล้วก็ตัดออกนี่ เขาเจ้าเอาเชือกฟางเลยละมัด นี่ พอทอออกมาก็สิเป็นผ้าคือน้องเมยนี่ อันนี้สิเป็นผ้าคลุมผ้าเบี่ยงเนาะ มัน นี่ เขาเจ้าอันสั่งส่งออกนอก ไปตัดเสื้อผ้า อันนี้สิเป็นผ้า รับจ้างต่ำผ้าสู่ปีสู่ปี ข้าวเพิ่นว่าเพิ่นบ่แห้ง เพิ่นก็เลยตากเอาไปสี แล้วเขาเจ้าว่ามันบ่แห้ง เพิ่นเลยเอามาตากเพิ่มอีก ข้าวตั้งแต่พุ้นแหละ
ตัวตากไม่เฮือนอะไรเลย อันนี้มัน
บ้านหลังนี้แหละพี่น้อง เป็นบ้านของพี่สาว บ้านยายลุน เพิ่นแล้วข้าวแล้วเพิ่นก็มาอยู่บ้าน มาต่ำหูกทอผ้า อันนี้คืออันปั้นหลอด แล้วก็เอาไปตำ
เอาชุบลูกกินข้าว
ป้าเมยเข้าบ้าน บ้านพี่สาวพี่น้องจ๋า พี่สาวคนนี้ยายลุนนี่เป็นคนที่สามเนาะ อันแม่สาวร้อยน่ะเป็นคนโต และพี่ชายคนรองนี่อยู่กรุงเทพฯ ขึ้นมาแล้ว กักโตอยู่สวรรค์ ยายลุนนี่เป็นคนที่สาม นี่พี่น้อง อันนี้เป็นบ้านของพี่สาว เป็นบ้านพี่สาว มีสองชั้น อันนี้หลอดที่เพิ่นนั่นปั้นแล้ว เพิ่นปั้นแล้วเพิ่นก็สิเตรียมไปปั้น เอ้ย ไปทอเนาะ ไปทอหรือว่าไปตำหูกนั่นเอง เพิ่นปั้นไว้ บ้านเพิ่นก็มีแค่นี้แหละ นี่ เพิ่นนอนอยู่ชั้นล่างนี่ แต่ว่าชั้นบนน่ะบ่มีผู้อยู่ มีลูกสาวสองคน ยายลุน อีกคนโตน่ะก็ไปบวชอยู่อุบล อันนี้สิเป็นครัว อีกคนเล็กน่ะก็อยู่กรุงเทพฯ ทำงานอยู่กรุงเทพฯ ว่าสิขึ้นมาอันปีใหม่นี่แหละ พี่น้อง อันข้าวนี่มันเหลือเล้าบ่ จังว่าอันมากองไว้ในบ้าน เพิ่นได้ข้าวหลายพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาสองเฒ่า เพิ่นก็ได้ข้าว 100 กว่าสอบพุ้น มันเหลือเล้า เนี่ยละบ้านเพิ่นอยู่สองเฒ่า ผัวเพิ่นก็เฮ็ดงานอันดินบล็อก นี่แหละอาชีพรองของเพิ่น นอกจากทำนา เพิ่นก็สิเข็นหูก ตำหูกเข็นฝ้าย ฝ้ายมัดหมี่ และมื้อนี้นะเพิ่นบ่ได้ไปตำ บ่ได้ไปทอผ้า ผู้ทอก็ไปทออยู่อันเฮือนหลังพุ้นพี่น้อง
เออ คันไปอีกอะ
ทอจักหูกอันนั้นนะ
สี่อยู่หั่นนะ
สี่หูก
จักหน่อยจักไปเองสิโปกข้าวเองว่ายันไก่กิน
เดี๋ยวอันติดตามตอนคลิปต่อไปพี่น้อง เพราะว่าบ่าวหมีสิให้เพิ่นพาไปเบิ่งและให้ไปเบิ่งผ้าเนาะ ว่าเพิ่นตำนะมีลายใดแน่ นี่ ที่สาวร้อยใส่เนี่ยก็เป็นอีกลายหนึ่ง อันนี้เขาเอิ้นว่าลายผู้เฒ่า
ลายข้าวสารอันนี้เอิ้นว่าลายข้าวสาร
เออ ลายข้าวสาร แต่ว่าส่วนใหญ่น่ะผู้เฒ่านุ่ง ถ้าเป็น
ผู้เฒ่าเขาเจ้ามักนุ่งแบบนี้
เออ ผู้เฒ่ามักนุ่ง ถ้าเป็นผู้สาวแล้วเขาบ่ใส่ลายนี่เนาะ เด้ อย่างที่เอื้อยใส่นี่ก็เป็นอีกลายหนึ่งเด้
เพิ่นเอิ้นว่าลายดอกมะข่าอันนี้นะ
นี่
ลายดอกมะข่า ลายข้าวสาร
ผ้าถุง ผ้าหมี่พี่น้อง
เออ มันก็มี
แต่ว่าอันนี้สิใส่ตีนมัน แต่อันนี้มันสิตำแบบเป็นตีนไปเลยอ่ะ
เออ ตำแบบตีน อันนี้บ่ได้ตำแบบตีน
เดี๋ยวสิ
งามเนาะ
สิให้ เดี๋ยวเพิ่นอันปั้นแล้วสิให้พาเพิ่นไปเบิ่งอันหม่องเพิ่นอันเฮ็ดงานอันทอผ้าอยู่พี่น้อง ทออยู่สี่หูก เพิ่นว่า มันลายเดียวกันบ่
ลายเดียวกัน ลายกับบ่ลายเฮ้ย คล้ายเคียงกัน
แต่ตอนนี้เพิ่นค้านเฝ้าข้าวอยู่ ย้านไก่ย้านงัวเข้ามากิน เพิ่นตากข้าวไว้ เดี๋ยวเพิ่นปกข้าวไว้แล้วก็สิพาไปเบิ่งพี่น้องจ๋า ก่อนสิไปก็พาเบิ่งพาชมรอบๆ บ้าน อันนี้กกหมากลำไยตั้งแต่บ่าวหมีเกิด
แต่ข้าวแม่เฒ่าใหญ่
ก่อนสิเว้าพี่น้อง แต่กี้ละบ้านหลังเก่านี่อยู่ฝั่งนั่น นี่หม่องเฮือนเขาเจ้าปลูกใส่นี่เฮือนหลังเก่าเนาะ แต่เฮือนยายลุนเนี่ยก็ปลูกข้างนี่ แต่พอดีช่วงแม่ป่วยน่ะ ป่วยหนัก 2 ปี ก็บ่มีเงินรักษาแม่ก็เลยขาย ขายเขาเจ้าที่อ้อมรั้วหนามหมากจับไว้นี่ อ้อมไว้ ขายเขาเจ้า 40,000 นี่ นี่ เขาเจ้าซื้อแล้วเขาเจ้าก็ขันฮั้วไว้แล้วก็ปลูกบ้านใส่ แต่กี้น่ะเป็นที่บ่าวหมี แต่ว่าฝั่งนี่นะ ยายลุนเป็นคนปลูกบ้านใส่ก็เลยพากันย้ายออกไปอยู่นาเบิด บ้านเพิ่นสองชั้น
เอาไม้ออกบ่ยาย บ่มีดอก หากระถางนี่ เข้ามาแล้วกระถาง
บ้านเพิ่นก็สุดฮอดพุ้นละ ฮอดฮั้ว อันนั้นก็สิเป็นเล้าข้าว เล้าข้าวเพิ่นไว้ รถไถ นี่ อันนี้จะเป็นบ้านยายลุนพี่น้อง ครั้งแรกที่มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บ้านยายลุน ชั้นสองก็มีไผอยู่ดอก เพิ่นอยู่สองเฒ่าก็อยู่ข้างล่างเบิด แต่กี้บ่าวหมีก็อยู่กับเอื้อยและอยู่บ้านหลังนี้ จนเรียนฮอด ม.5 บ่าวหมีก็ออกจากโรงเรียนก็ไปกรุงเทพฯ พี่น้อง แต่กี้ก็อยู่นำกับเอื้อยอยู่ อยู่กับพี่สาว อยู่กับยายลุนอยู่ แต่พอบ่าวหมีมาแต่กรุงเทพฯ บ่าวหมีก็ออกไปอยู่กับแม่ อยู่นา บ้านเพิ่นสองชั้น แต่ว่ามันบ่มีผู้อยู่ เพิ่นก็มีแต่เสื้ออัน ผ้าห่มผ้าหยังเพิ่นอยู่ข้างในพุ้นแหละ อยู่ในบ้านเพิ่นล็อกไว้ บ่มีคนอยู่ ด้านหลังบ้านเพิ่นก็สิติดกับทุ่งนาพี่น้อง หมู่บ้านนี่แปลกบ่ เป็นหมู่บ้านเก่าแก่แต่รุ่นปู่ย่าตายาย เป็นหมู่บ้านที่กอไผ่ล้อมหมู่บ้านไว้ สมัยสงครามพุ้นละ มันสิมีกอไผ่ล้อมหมู่บ้านเบิดเลย ติดๆ เป็นกำแพงบ้านจั่งซี้ ล้อมสุดหมู่บ้าน มื้อนี้ก็มีโอกาสเวลาก็เลยแวะมาหา มาถ่ายบ้านพี่สาวให้เบิ่งพี่น้อง บ้านยายลุน แล้วก็สิพาไปเบิ่งอันเพิ่นทอผ้า ผ้าทอมือ อยู่หม่องเพิ่นนั่นพุ้นแหละ หม่องเพิ่นตำ หลายคนก็ถามหาว่าคือบ่เห็นยายลุนช่วงนี้ว่าซั่นเนาะ สิเห็นแต่ผัวเพิ่น ผัวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานดินบล็อก แต่ช่วงค่ำๆ เพิ่นก็ออกไปนอนนาเฝ้างัว แล้วก็เฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เพิ่นอยู่นา เพราะย้านมันหาย ช่วงแล้วข้าวเพิ่นก็เอาข้าวขึ้นเล้า บัดพอเอาไปสีแล้วเขาว่ามันบ่แห้ง เพิ่นก็เลยเอามาตากอีกรอบ หกเจ็ดสอบ กลางคืนเพิ่นก็สินอนผู้เดียวเพิ่นอยู่บ้านหลังนี้ เมื่อก่อนน่ะที่ก็กว้างๆ พี่น้องพุ้น ฮอดเฮือนไม้หลังพุ้นนั่นแหละ อันบ้านบ่าวหมี มันเป็นที่พี้ ที่พี้ ติดนี่ แต่แบ่งขายช่วงรักษาแม่ ป๊าด มะขามหน้าบ้านเบิ่งแหน่ มาได้สุกบ่นี่ พี่น้อง อันนี้สิเป็นมะขามหวานเด้ มะขามหวาน ตั้งแต่บ่าวหมีเกิดมาก็สิเห็น ต้นมันอยู่นี่ ต้นบักใหญ่ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าตัด ตัดแล้วทีนี้มันก็บ่สูง มันโป่ง แต่มันก็ยังเป็นหมากคือเก่ามึงนะ หมากดกโพดโพ มะขามหวาน มันกำลังใกล้สิสุกแล้ว โพดโพมะขามดก เบิ่งแหน่ ดกคักดกแน่อีหลีเด้ มะขามหวาน พู้น ดกจนว่าง่าสิหัก เดี๋ยวเพิ่นนั่นปกข้าวไว้ เพิ่นสิพาไปเบิ่ง เพิ่นทอผ้า บ้านพี่สาว เพิ่นกำลังเมี้ยนข้าวไว้ แล้วเพิ่นสิพาไปเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณเบิดสุขุสุคน และมีขอบคุณคนที่ถามหายายลุน ว่าช่วงนี้กินหยังก็คือบ่เห็นยายลุนมา เพิ่นว่า เพิ่นแล้วข้าวเพิ่นก็มาบ้านเนาะ เพราะว่าข้าวเพิ่นน่ะ เล้าข้าวก็อยู่บ้าน เพราะฉะนั้นก็มาเฝ้าอันเล้าข้าว เดี๋ยวเก็บข้าวแล้วเพิ่นสิพาไปเบิ่ง มาฮอดนี่บ่าวหมีก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณเบิดสุขุสุคน ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
เดี๋ยวสิให้เพิ่นพาไปเบิ่งการต่ำหูกหรือว่าทอผ้านั่นเอง